สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหุ้นอเมริกาดีบอกต่อนะครับ วันนี้นะฮะเพื่อนๆจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับมาพูดถึงกลุ่ม Cybersecurity กันหน่อยนะฮะซึ่งหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายซะเหลือเกินนะฮะเพื่อนๆวันนี้ถือโอกาสมาพูดคุยเกี่ยวกับระบบเขานะครับพร้อมกับจำแนกหุ้นนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยอยู่ใน ระบบ Cybersecurity กลุ่มไหนบ้างนะครับรวมถึงเราจะมาเปรียบเทียบพื้นฐานหุ้นนะครับว่าตัวไหนเนี่ยน่าเก็บนะครับโดยจะเป็นการดูคร่าวๆนะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับไปถึงพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆโดยละเอียดนะแต่เราจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวนั้นน่ะเด่นด้านไหนนะครับน่าสนใจนะครับและตัวไหนมีโอกาสเติบโตในอนาคตนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มีหุ้นตัวนั้นอยู่แล้วหรือกำลังเล็งหุ้นในกลุ่มนั้นนะครับจะได้มองภาพออกแล้วก็เข้าไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากฟังรีวิวหุ้นนั้นแบบเจาะลึกนะครับในช่องก็มี หุ้นนั้นนะครับเพื่อนๆที่ผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกลับไปดูได้นะครับว่าหุ้นแต่ละตัวนั้นเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพื่อนๆเราไปดูคลิปกันก่อนนะครับในตอนนี้นะเพื่อนๆ AI กำลังปฏิวัติโลกนะครับเพื่อนๆแต่ความปลอดภัยทางด้าน Cyber Security ต้องมาก่อนนะครับยิ่ง AI เจริญก้าวหน้ามากแค่ไหนนะครับความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ก็ต้องตามมานะเราจะเห็นข่าวอยู่เนืองๆนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นถูกแฮ็กนะครับระบบ Data ต่างๆโดนเอาข้อมูลไปขายนะครับรวมถึงโดนโจมตีทั้งพวกของ malware นะครับ ransomware ต่างๆเนาะดังนั้นหุ้นในกลุ่มนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์ที่เข้ามาช่วยนะฮะ ในเชิงของ Data เบื้องหลังนะครับในตรงนี้นะครับซึ่ง AI ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการทำงานในทุกอุตสาหกรรมนะครับเพื่อนๆหรือที่เรียกว่า AI agent นะครับ AI เนี่ยมีความสามารถในการตัดสินใจเนาะแล้วก็ลงมือทำได้เองนะครับและ AI กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเพื่อนๆมันก็สร้างความท้าทายให้กับ ระบบต่างๆมากมายนะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยเนาะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาคธนาคารนะครับภาคเอกชนเองก็ตามนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง รัฐบาลนะครับที่มีข้อมูลมหาศาลนะครับของประชากรในประเทศนะครับ และเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าทำไม Cyber Security นะเพื่อนๆถึงสำคัญต่อ AI นะครับลองนึกภาพ AI Agent นะเพื่อนๆที่ควบคุมระบบการผลิตในโรงงานหรือ AI ที่วิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินครับถ้าระบบเหล่านี้นะครับถูกโจมตีโดนเอาข้อมูลไปขายนะครับหรือ AI ถูกควบคุมโดยผู้ไม่หวังดีนะครับเพื่อนๆผลกระทบเนี่ยน่าจะรุนแรงมากๆนะครับหากเกิดในระดับบริษัทเนี่ยก็อาจจะรุนแรงในระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่หากมันเกิดในระดับจังหวัดในระดับประเทศนะครับเพื่อนๆหรือระดับโลกนะครับก็น่าจะสร้างความเสียหาย โอ้โหมหาศาลทวีคูณมากๆเลยนะเพื่อนๆดังนั้น Cyber Security เนี่ยจึงเหมือนเป็นรากฐานที่สำคัญนะเพื่อนๆที่ช่วยให้ AI Agent เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัย มีประสิทธิภาพและก็น่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ และภาพนี้นะเพื่อนๆก็จะชี้ให้เพื่อนๆเห็นนะครับเกี่ยวกับ ระบบ Cyber Security นะเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเขาแบ่งกลุ่มเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะเพื่อนๆจาก Sphere นะครับที่สามารถจำแนกออกมาให้เราได้ดูง่ายมากเลยนะครับ กลุ่มแรกนะเพื่อนๆก็จะเป็นกลุ่ม Identity Security นะครับ ก็กลุ่มนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นกลุ่มที่ระบุนะครับ ความเป็นอันตรายนะฮะรวมถึงป้องกันระบบ ต่างๆครับจากผู้ที่ไม่หวังดีเนาะที่จะมาโจมตีทั้งแพลตฟอร์มมือถือ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปต่างๆ รวมถึงระบบหลังบ้านของเรานะครับ ก็จะมีหุ้นนะครับอย่าง Okta นะไม่รู้เพื่อนๆรู้จักหุ้นตัวนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับ Okta มี CyberArk นะครับนี่มี Microsoft ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ Fusion นะครับSentinelOne นะครับหรือว่าหุ้น S นะครับ CrowdStrike Cisco นะฮะและกลุ่มที่2นะเพื่อนๆก็คือกลุ่ม Cloud and App Security นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Security on Cloud นั่นเองนะครับ ซึ่ง Security on Cloud เนี่ยก็จะมีหุ้น ที่เราพอจะรู้จักเนาะ Datadog นะครับ มีCrowdStrike นะครับเพื่อนๆ มี Palo Alto นะครับ มีอะไรอีกนะครับ Aqua นะฮะ Stark นะครับ มี หลายตัวนะครับเพื่อนๆลองดูตรงนี้ได้เลยนะครับ และกลุ่มที่3นะเพื่อนๆก็จะเป็นกลุ่ม Data and AI Security นะครับ กลุ่มนี้จะเน้นการปกป้อง Data เป็นหลักนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี Datadog นะครับ มี Splunk นะครับ มี Palo Alto เนาะ Rubrik นะครับ หลายๆตัวเลยนะฮะ และกลุ่มที่ 4 นะเพื่อนๆ ก็คือกลุ่ม Security Service นะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีพวกCrowdStrike เนาะ มี ACN ด้วยนะครับ Accenture นะครับ มี Expel นะครับ และกลุ่มที่ 5 นะเพื่อนๆ ก็คือกลุ่ม Network นะครับ ก็จะเป็น Security ทางด้านของ Network การเชื่อมต่อต่างๆนะครับ มีทั้ง แบ่งเป็น Firewall นะครับ และ แบ่งเป็น Sedge นะครับ ก็จะมีพวกCisco นะฮะมี Fortinet นะครับ มี Palo Alto เนาะ Zscaler นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ Zscaler เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เด่นมากเลยนะครับ ที่องค์กรเอกชนเลือกใช้นะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ใช้บล็อกไม่ให้เราเข้าเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้นะครับ และนอกจากนั้นเขาก็จะมีฟังก์ชันอื่นด้วยนะฮะ นี่นะครับ มี Netskope นะครับ มี Cloudflare ด้วยนะฮะ และกลุ่ม Email Security นะเพื่อนๆ เป็น Security ในการเขียนอีเมลส่งอีเมลต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกนี้เลยนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะ มี Abnormal นะครับ มี Proofpoint นะครับ มี Material นะฮะ และกลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่ม Endpoint Security นะเพื่อนๆ ก็จะเป็นPalo Alto นะครับ CrowdStrike Microsoft SentinelOne นะฮะ แล้วก็ กลุ่มนี้นะครับที่ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะพอเราเห็นภาพแบบนี้แล้วนะเราก็น่าจะมองภาพออกแล้วนะว่า Cyber Security ที่เรากำลังสนใจอยู่ หรือ Cyber Security ที่เรากำลังลงทุนอยู่เนี่ยเขาเด่นทางด้านไหนและถูกจัดกรุ๊ปอยู่ในกรุ๊ปไหนบ้างนะครับ สมมุติผมเนี่ยถือหุ้นอย่าง CrowdStrike อยู่นะผมก็รู้แล้วนะครับว่า CrowdStrike เนี่ยเด่นทางด้าน Identity Security เนาะนอกจากนั้นก็ยังมี Solution ทางด้าน Cloud แล้วก็ App Security ด้วยนะฮะเนี่ยมี Security Service ด้วยนะครับ มี Endpoint Security ด้วย จะเห็นว่า CrowdStrike เนี่ยถูก แบ่งอยู่ทั้ง 4 หมวดนะครับ แสดงว่าบริการของเขาเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมนะฮะ เพื่อนๆจะดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะผมจะขอบอกเล่าเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าบริษัท Cyber Security หลักๆนะฮะ เหล่านี้เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเรามาเริ่มกันที่บริษัทแรกนะฮะก็คือบริษัทอย่าง CrowdStrike นะเพื่อนๆ CrowdStrike เนี่ยเขาจะปกป้องอุปกรณ์นะครับเพื่อนๆอย่างที่ พอจะเห็นจากภาพตรงนี้เนาะเช่นคอมพิวเตอร์มือถือนะครับที่เชื่อมต่อกับระบบตรวจจับและป้องกันภัยคุกคามด้วย AI นั่นเองนะครับบริษัทที่2นะฮะก็คือ Zscaler นะเพื่อนๆ Zscaler เนี่ยเขาจะมีระบบนะครับที่เรียกว่า Zero Trust นะครับเพื่อนๆ Zscaler เนี่ยจะตรวจสอบความปลอดภัยทุกๆ ครั้งนะเพื่อนๆที่มีการเชื่อมต่อนะครับและป้องกันการเข้าถึงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับเราสามารถเซตได้เลยนะครับว่าเราสามารถป้องกัน User เนี่ยไม่ให้เข้าถึงเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับหรือจุดไหนนะครับที่เราไม่ต้องการให้เขาเข้าถึงก็สามารถบล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนบริษัทอย่าง Cloudflare นะเพื่อนๆก็จะเด่นที่การปกป้องเครือข่ายนะครับรับมือกับการโจมตี DDoS นะครับและช่วยให้การรับส่งข้อมูลเนี่ยมีความรวดเร็วเสถียรนั่นเองนะครับส่วน Okta นะเพื่อนๆ ก็จะจัดการใน ด้านของพวก Identity นะครับควบคุมการเข้าถึงระบบนะครับยืนยันตัวตนผู้ใช้งานทั้งคนแล้วก็ AI นะครับก็ใครใช้ Okta หรือว่ามีประสบการณ์การเข้าถึง Okta เนี่ยก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับว่ากว่าเราจะเข้าถึง จุดประสงค์ที่เราต้องการใช้จริงๆเนี่ยมันจะมีรหัสล็อกเนี่ยประมาณ 2-3 ชั้นได้นะครับแล้วก็ต้องยืนยันตัวตนด้วยนะครับกว่าจะเข้าถึงได้นะครับเป็น Security อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับและในส่วนของ Fortinet นะเพื่อนๆ Fortinet เนี่ยจะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบเครือข่ายนะเพื่อนๆป้องกันการโจมตีจากภายนอกนะครับแล้วก็ป้องกันภัยคุกคามจากภายในได้ด้วยนะครับ Fortinet นะครับตัวต่อไปนะครับ CyberArk นะครับหรือว่าหุ้น CYBR นะครับหุ้นนี้จะควบคุมการเข้าถึงระบบนะเพื่อนๆป้องกันการโจมตีจากภายในเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายของภัยคุกคามนะครับหากเราเจอ ransomware นะเพื่อนที่สามารถเจาะเข้ามาระบบของเราได้แล้วนะครับการที่จะปล่อยไวรัสหรือว่าจะปล่อย พวก malware ต่างๆ เข้ามาในระบบเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยตัวของ CyberArk เนี่ยก็สามารถช่วยบล็อกนะครับไม่ให้เกิดการแพร่กระจายภายในองค์กรหรือว่าภายในเซิร์ฟเวอร์ของเราได้นะครับ และตัวถัดไปนะครับที่กำลังจะพูดถึงนะฮะก็คือหุ้นอย่าง Palo Alto นั่นเองนะเพื่อนๆ Palo Alto เนี่ยจะเด่นในด้านของ Cloud เนาะจะเห็นว่า Palo Alto เนี่ยจะไม่ได้มีมากนะครับ จะเด่นทางด้านของ Cloud แล้วก็ตรวจจับภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ได้ด้วยนะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายที่ผมจะกล่าวถึงนะเพื่อนๆ ก็คือหุ้นอย่าง Rubrik นั่นเองนะครับ หุ้น RBBK นะครับ หุ้นนี้จะเด่นทางด้านของการสำรองข้อมูลนะครับ กู้คืนระบบนะครับ รับมือกับภัยคุกคามพวก ransomware เป็นหลักนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะว่า Cyber Security เนี่ยคืออนาคตของ AI จริงๆนะครับ การแข่งขันก็ดุเดือดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีผู้ไม่หวังดีนะครับ มากขึ้นในทุกๆวันนะครับ ในการเข้ามาโจมตีทั้งระบบของAI เองก็ตามนะครับ ระบบมือถือระบบคลาวด์ระบบธนาคาร ระบบรัฐบาลอะไรต่างๆเนาะ ดังนั้นองค์กรต่างๆนะเพื่อนๆก็ต้องพึ่งแล้วก็ให้ความสำคัญกับ ซอฟต์แวร์ Cyber Security เหล่านี้นะเพื่อนๆ เพื่อป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อมูลที่ไม่ต้องการให้หลุดออกไป เพื่อการทำประโยชน์ หรือว่าการเรียกค่าไถ่อะไรต่างๆนะเพื่อนๆ ดังนั้นนะฮะเพื่อนๆ การมี Cyber Security อยู่ในพอร์ตนะครับ ก็เป็น megatrend ตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ที่จะสามารถเติบโตได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ ต่อไปนะเพื่อนๆ เราลองมาดู ranking ของบริษัท Cyber Security ระดับโลกกันหน่อยนะครับ อันนี้จัดเรียงลำดับโดยเรียงตาม Market Size นะเพื่อน อันดับที่1นะครับ Palo Alto นะครับ อันดับที่2 CrowdStrike นะครับ อันดับที่ 3 Fortinet นะครับ Cloudflare Zscaler Checkpoint นะครับ นะ CyberArk นะครับ มีอะไรอีกนะครับ Okta นะครับ Rubrik นะ โดยที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นหุ้น ส่วนใหญ่ที่สามารถซื้อขายได้ในตลาดอเมริกานั่นเองนะครับ ต่อไปเราลองมาดูกราฟเปรียบเทียบจาก Investing Pro กันหน่อยนะเพื่อนๆ อันนี้นะฮะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ โดยต้องเป็นเวอร์ชัน Pro เท่านั้นเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่ สนใจนะครับ แล้วก็อยากเข้าถึงข้อมูลแบบนี้นะสามารถสมัครได้นะครับ โดยเพื่อนๆที่มาจากช่องหุ้นอเมริกาดีบอกต่อนะครับ รับส่วนลดไปเลย 70%ครับเมื่อสมัครแพ็ครายปีนะครับ และนะฮะเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ได้นะครับจากข้างใต้คลิปนี้นะครับที่ช่อง description หรือเพื่อนๆจะพิมพ์โค้ดส่วนลดก็ได้นะครับ USAD นะครับก่อนที่จะทำการชำระเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมอธิบายกราฟให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับ โดยนะครับเราจะเปรียบเทียบ performance นะครับเพื่อนๆของหุ้นเหล่านี้นะ ซึ่งผมจะยกมานะครับ มี CrowdStrike Zscaler Cloudflare นะครับ Okta Fortinet CyberArk นะครับ Palo Alto แล้วก็ Rubrik นะครับ โดยแกน X เนี่ยจะเป็นในเชิงของ EPS growth นะครับเพื่อนๆ แกน X EPS growth ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ PE forward PE นะครับ ก็จะอยู่ในแกน Y นะครับเพื่อนๆ แกน Y ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ยิ่งถูกนะครับ ดังนั้น PE ถ้าต่ำๆไว้จะดีนะครับ และในส่วนของวงกลมตรงนี้นะเพื่อนๆ ขนาดไซส์ของวงกลมนะครับ ก็จะบ่งบอกถึง revenue นั่นเองนะครับ ยิ่งวงใหญ่ยิ่งมีรายได้มากเท่านั้นนะครับ ซึ่งไอตัวกราฟพวกนี้เนี่ยเราสามารถเลือกพลอตได้นะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกพลอตได้นะครับ แต่สาเหตุที่ผมเอามาพลอตให้เพื่อนๆดูแบบนี้เนาะ มันพิจารณาได้ง่ายนั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครที่มีเวอร์ชัน Pro อยู่แล้วลองไปเล่นดูนะฮะเพื่อนๆ อ่ะนะครับ ทีนี้เรามาดูในเชิงของ EPS growth นะครับ ใครดีที่สุดณตอนนี้นะฮะ เหมือนถ้าดู EPS growth ที่เป็นแกน x นะเพื่อนๆ หุ้นที่ดีที่สุดนะครับก็คือ CrowdStrike นะเพื่อนๆ ลองดูนะครับ Basic EPS growth นะครับ 1,142% นะครับ แสดงว่ารายได้ของ CrowdStrike เนี่ยเติบโตได้ดีที่สุดนะครับ แต่หากเรามาเทียบกับ PE แล้วนะครับ PE ของ CrowdStrike ในตอนนี้ก็ไม่ได้ถูกนะเพื่อนๆ PE อยู่ที่ประมาณเกือบ 94 เท่านะครับ ถือว่าแพงมากๆนะครับ และในเชิงของ revenue นะฮะอยู่ที่ประมาณ 3.74 billion นะเพื่อนๆอ่ะนะครับ และตัวต่อมานะครับที่มี EPS growth ที่ค่อนข้างสูงรองลงมาจาก CrowdStrike นะครับ ก็คือหุ้นตัวอย่าง Palo Alto นะเพื่อนๆ อยู่ที่ประมาณ 321%นะครับ โดยประมาณนะครับ forward PE อยู่ที่ประมาณเกือบ 51 เท่านะครับ แล้วก็ revenue อยู่ที่ประมาณ 8.2 billion นะครับ และก็หุ้นเหล่านี้นะครับเกาะกลุ่มกันอยู่ได้ดีนะครับ ทั้ง Cloudflare นะครับ CyberArk Okta Fortinet นะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองหา top 2 นะครับ อันดับ 1 CrowdStrike อันดับที่ 2 Palo Alto นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเอา CrowdStrike นะครับมาเทียบ performance กับ Benchmark แล้วก็ S&P 500 นะครับ จะเห็นว่า CrowdStrike เนี่ยเส้นกราฟ 5 ปีย้อนหลังเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถือยาวที่ระยะ 5 ปีก็น่าจะกำไรแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเอาชนะ S&P 500 ไปแบบขาดลอยเลยนะครับ ในขณะที่ S&P 500 ทำผลตอบแทนไปได้ 83%นะครับ แต่ CrowdStrike ทำผลตอบแทนได้ประมาณ 487%นะครับ ก็ถือว่าฉีกหนีจาก S&P 500 แล้วก็ Benchmark ได้พอสมควรเลยนะครับ แต่หากเพื่อนๆถือหุ้นตัวอื่นที่อยู่ในกลุ่ม Cyber Security ก็ทำผลตอบแทนได้ไม่แย่นะเพื่อนบวกไปประมาณ 236%โดยประมาณนะครับ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันดูทีละตัวกันหน่อยนะเพื่อนๆว่าตัวแรกนะครับหุ้นของ Rubrik นะฮะ ถ้าพิจารณาราคาในตอนนี้นะเพื่อนถือว่า over value ไปหน่อยนะครับ มีdownside อยู่ที่ประมาณเกือบ 25%นะครับ เนี่ย Investing Pro เขาประเมินว่า over value อยู่นะครับ แต่ในมุมมองของนักวิเคราะห์เนาะ อันนี้จากเว็บไซต์ของ Investing Pro อันนี้มุมมองจากนักวิเคราะห์นะครับ นักวิเคราะห์มองว่ามี upside อยู่ประมาณ 18.7%นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของเพื่อนๆแล้วนะฮะว่าจะเลือกเชื่อข้อมูลจาก Investing Pro ที่ AI เขารวบรวมมา หรือจากนักวิเคราะห์ที่เป็นคนวิเคราะห์จริงๆนะครับเนี่ยถ้าจากคนวิเคราะห์เขามองว่า under value อยู่นะครับPalo Alto เช่นเดียวกันนะฮะเพื่อนๆ Palo Alto เนี่ยมูลค่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ fair value นะครับ สมเหตุสมผลครับ แต่ว่านักวิเคราะห์ที่เป็นคนเนี่ยมองว่า upside ยังมีอยู่นะครับ หุ้นกำลัง under value อยู่นะครับ Okta นะครับ Okta under value ทั้ง AI วิเคราะห์นะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ที่เป็นคนวิเคราะห์นะครับ under value อยู่ upside ก็ตามนี้นะครับ Zscaler นะครับ มูลค่าสมเหตุสมผลนะครับ แต่นักวิเคราะห์ มองว่ามี upside นะครับ CyberArk นะครับ over value นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลจาก AI นะครับ แต่ถ้าเป็นคนวิเคราะห์มองว่า fair value นะครับ Fortinet fair value ทั้งคู่นะครับ Cloudflare over value นะครับ แล้วก็คนมองว่าfair value นะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ CrowdStrike นะครับ over value นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลจาก AI นะครับ และถ้าเป็นข้อมูลจากนักวิเคราะห์นะครับ มองว่า fair value นะครับ ดังนั้นนะฮะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเพื่อนๆสนใจหุ้นตัวไหนนะฮะ และถ้าเราลองมาดูประสิทธิภาพการทำกำไรนะเพื่อนๆผมจะขอเปรียบเทียบ 3 หุ้นตัวท็อปละกันนะครับ ก็จะมี Palo Alto นะฮะ CrowdStrike แล้วก็ Fortinet นะครับ ข้อมูลการเปรียบเทียบตรงนี้มาจากเว็บไซต์ของ deepscope.com นะเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกนะครับ โดยการรวบรวมของ AI เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆ ฝีมือคนไทยด้วยนะครับเว็บไซต์นี้ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าถึงเว็บไซต์แบบนี้นะครับ สามารถสมัครแพ็ครายปีได้เช่นเดียวกันนะครับ ใส่โค้ดเหมือนเดิมนะครับ USAD นะครับ หรือกดลิงก์ก็ได้นะครับ รับส่วนลดไปเลย 30% นะครับ อ่ะ เราลองมาดูประสิทธิภาพการทำกำไรนะเพื่อนๆ Gross Profit Margin นะครับ ใครทำได้ดีที่สุดนะครับ Fortinet เนี่ยมีกำไรที่เยอะกว่าเพื่อนๆนะครับ เนี่ย สีเขียวก็เลยมาตกที่ Fortinet นะครับ อ่ะ Gross Profit Margin นะครับ และ Average นะครับ ก็เป็น Fortinet อยู่นะครับ Operating Profit Margin นะครับ ก็เป็น Fortinet ที่ทำได้ดีนะครับ ค่อนข้างทำได้ดี แต่อีก 2 ตัวก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนๆ Net Profit Margin นะครับ เนี่ย CrowdStrike เหมือนจะดูดีกว่านะครับ Asset Turnover นะครับ ก็เป็น Fortinet นะครับ ROE ROA นะครับ จริงๆก็พอๆกันนะครับ ดังนั้นนะฮะ สีเขียวมาตกที่ Fortinet มากกว่านะครับ ก็ ดูเหมือนว่าค่าต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่วิเคราะห์มา Fortinet จะได้อานิสงส์มากกว่านั่นเองนะครับ อ่ะนะ ต่อไปนะครับ เรามาดูสุขภาพทางการเงินกันหน่อยนะครับ สุขภาพทางการเงินเนี่ย CrowdStrike เหมือนจะมีสีเขียวมาตกเยอะกว่าเนาะ แสดงว่า ถ้าวัดจากความแข็งแกร่งทางการเงินนะครับ จาก factor ต่างๆเหล่านี้นะเพื่อนๆ CrowdStrike ชนะไปนะครับ ตามมาด้วย Fortinet แล้วก็ Palo Alto ก็พอๆกันนั่นเองนะครับ ต่อไปเราลองมาดูราคากันหน่อยนะฮะว่าถ้าเราอยากจะเข้าเก็บหุ้นเหล่านี้แล้วเนี่ยราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มที่หุ้นตัวแรกนะเพื่อนๆ ก็คือหุ้นอย่าง CrowdStrike นั่นเองครับ CrowdStrike ราคาในตอนนี้นะเพื่อนๆเนี่ยก็ ถ้าใครเก็บทันตอน Windows จอฟ้าเนาะที่ทำ Microsoft เป็น Windows จอฟ้าแล้วก็เดือดร้อนกันไปทั่วโลก ที่ราคาร่วงลงมาตอนนั้นที่ประมาณ 205 เหรียญนะครับ ในตอนนี้เนี่ยราคาเกือบจะกลับมาเท่าเดิมก่อนร่วงณตอนนั้นแล้วนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าลูกค้าก็ไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้สูญเสียความเชื่อมั่นมากเท่าไหร่นะครับ หากเพื่อนๆอยากจะเข้าเนาะรอย่อดีกว่านะครับ ที่ประมาณ 341 นะครับ 280 แล้วก็ประมาณ 245 ได้เลยนะครับ หุ้นตัวที่ 2 นะครับ Zscaler สำหรับ Zscaler ตอนนี้อยู่ที่แนวรับพอดีนะครับ ประมาณ 182 นะครับ 167 และก็ประมาณ 148 ได้เลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับ Cloudflare หรือว่าหุ้นเน็ตนั่นเองนะฮะ Cloudflare ไม่ย่อเลยนะครับ All time high หรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ใช่ All time high นะครับ เพราะว่า high เขาอยู่สูงกว่านั้นนะฮะสำหรับใครที่รอ Cloudflare นะเพื่อนแนวรับตรงนี้นะครับที่ 107 นะครับ 107 แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่ประมาณ 94 แล้วก็ประมาณ 86 นะครับ ถัดไปนะครับ Okta หรือว่า Okta นะครับOkta ก็ นะฮะเหมือนจะเริ่มเด้งขึ้นมาได้แล้วนะครับ แนวรับที่ 79 นะครับ 71 แล้วก็ 63 นะครับ ถัดไปนะครับ FTNT หรือว่า Fortinet นะครับ สำหรับ Fortinet โอ้ Fortinet ก็พุ่งขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงเลยนะฮะโอ้ไม่ค่อยลงเลยนะกลุ่มนี้นะครับ แนวรับ 90 นะครับ 90 74 นะครับ 2 ไม้ ถัดไปนะครับ CyberArk CYBR นะครับ CyberArk CyberArk ก็เหมือนจะ all time high นะครับเนี่ยโอ้ขึ้นได้ดีมากเลยเพื่อนๆ ผมไม่ค่อยได้สนใจหุ้นนี้เลยนะฮะ แต่ราคาโอ้โหพุ่งได้พุ่งดีนะครับ แนวรับ 311 นะครับ 311 กับ 258 นะครับ ถัดไปนะครับ Palo Alto PANW นะครับ Palo Alto ร่วงลงมาพอดีเลยนะฮะ หุ้นนี้ก็เหมือนจะเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะฮะ ทางด้านของ Market Size นะฮะ เพื่อนน่าสนใจเลยนะครับ 165 นะครับ ไม้แรก ไม้ 2 ก็ประมาณ 143 ได้เลยนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะฮะ R B R K Rubrik นะครับ Rubrik ก็เหมือนจะย่อลงมาได้บ้างเล็กน้อยนะฮะหุ้นนี้เข้าตลาดยังไม่นานมากนะเพื่อนเข้าตลาดเมื่อ เมษา24 นี่เองนะฮะ ยังไม่ถึงปีเลยจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นหุ้น IPO นะครับที่มาไกลมากๆเลยนะฮะแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับที่ประมาณ 48 เหรียญได้เลยนะครับสำหรับหุ้น Rubrik นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักหุ้น Cyber Security กัน มากขึ้นหรือเปล่านะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมองภาพกลุ่ม Cyber Security ออกเนาะแล้วก็หุ้นนี้เนี่ย หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับต่อการเติบโตของ AI เนาะยิ่งมีการพัฒนาของระบบ IT มากเท่าไหร่นะครับหุ้นกลุ่มนี้ก็จำเป็นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อัตราอาชญากรรมต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลยนะครับซึ่งการโจมตีการเรียกค่าไถ่หรือว่าการปล่อยมัลแวร์ไวรัส ransomware เนี่ยก็ยังคงมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆเนาะ อย่าง United Health ก็เคยโดนนะครับบริษัท อื่นๆนะครับที่โดนเจาะข้อมูลก็เคยโดนนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆ megatrend กลุ่มนี้นะครับก็น่าพิจารณาไว้เหมือนกันนะครับ ชอบคลิปนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้วิเคราะห์เป็นกลุ่มแบบนี้อีกนะครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และหากข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปเพื่อนๆมีอะไรจะเสริม สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมรับฟังทุกๆคอมเมนต์นะครับ ก่อนจากกันไปนะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกกับโลกของการลงทุน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ